เจริญในธรรมญาติธรรมทุกท่านผู้มากด้วยปัญญา จะบรรลุธรรมต้องทำอย่างไร แล้ว นานไหมถึงจะบรรลุธรรม เดี๋ยวมีคำตอบ เอาละมาฟังธรรมกัน นะ จะบรรลุธรรมต้องทำอย่างไรนะ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจทำความเข้าใจคือการฟังธรรมะจากผู้รู้แจ้งเห็นจริง นะจากผู้รู้แจ้งเห็นจริง นะก็คืออาจารย์แดงกีตาร์หรือว่าอาจารย์สุดสอนวิชัยนะ ในนี้ นะรายละเอียดในนี้เยอะแยะมากมายนะ หากเราฟังแล้วเราเกิดความสงสัยคลิปต่อไปไฟล์เสียงต่อไปต่อไปต่อไปเดี๋ยวมันจะบอกเอง นะจะไขข้อสงสัยเองนะ จะไขข้อสงสัยเองทีนี้นานไหม <coughs> นานไหม ถึงจะบรรลุธรรมนานไหมถึงจะบรรลุธรรม <coughs> นะ ไอ้นานไม่นานเนี่ย ไอ้นานหรือไม่นานมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เรานะ มันอยู่ที่เรากฎข้อห้าม นะ กฎข้อห้ามข้อที่หนึ่งสำคัญมากเลยห้ามอเสวนาธรรมเพราะ ทางที่เราเดินไปเนี่ยนะ ทางที่เราเดินไปเนี่ยนะ สิ่งรู้ของจิตที่อยู่ระหว่างข้างทางสิ่งรู้ของจิตที่อยู่ระหว่างข้างทางนะ สิ่งที่รู้ พูดไม่ได้ ฉะนั้น ห้ามอเสวนาธรรมห้ามคุยกันนะอาจารย์สุดก็ ทำไมถึงเอามาคุยได้ก็เพราะกูเป็นมาก่อนกูเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะกูเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะอาจารย์แดงก็เตือน นะเตือนเรื่องพวกนี้บ่อยมากเรื่องอาเสวนาธรรมในกลุ่มไลน์ นะหรือว่ากลุ่มลูกศิษย์ นะกลุ่มไลน์ ของอาจารย์แดงสมัยก่อนที่อาจารย์สุด ไป เรียนรู้กับท่านนะ ก็ห้ามอเสวนาธรรมนะห้ามอเสวนาธรรมอาจารย์สุดก็ นะ คือคนมันดื้อนะแต่ไม่รั้นอาจารย์สุด ไม่รั้นดื้อแต่ไม่รั้น บอกว่าหยุดก็คือหยุด บอกว่าฟังก็คือฟังบอกว่าหยุดก็คือหยุดบอกว่าฟังก็คือฟัง นะ นะ ฉะนั้น นะกูผ่านประสบการณ์มาแล้วกูถึงมาชี้มาบอกให้พวกมึงเห็นนะ คือธรรมแท้มันไม่มีคำสอนเข้าใจไหม ธรรมะแท้คืออะไรคือมันไม่มีคำสอนเข้าใจไหม นะ ทีนี้การบรรลุธรรมครั้งแรก นะแบบบ้านๆเลยเอาแค่นี้จริงๆเอาแค่นี้ก็เพียงพอเลยนะ แบบบ้านๆแบบ บรรลุธรรมแบบอยู่เหนือคนทั่วไปเนี่ย นะได้แบบนี้ก็พอแล้วนะ ได้แบบนี้ก็พอแล้วก็คือเข้าใจว่านะ ธรรมแท้ไม่มีคำสอน ไม่มีภาษาไม่มีชื่อเรียกแค่นี้ก็พอ นะแต่ก่อนจะถึงจุดนั้น นะแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นนะ คุณต้องเข้าใจตัวนี้ก่อน นะเข้าใจตัวนี้ก่อน นะ อาจารย์สุดนำภาษาสมมติมาเล่าเรื่องสมมติอาจารย์สุดนำภาษาสมมติมาเล่าเรื่องสมมติ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ที่พวกเธอฟังคิดว่ามันจริงใช่ไหม เนี่ยคิดว่ามันจริงใช่ไหม นะวีซ่าอันแรกก็คือคุณต้องเข้าใจว่า มันเป็นเรื่องสมมติปรุงแต่ง มันเป็นเรื่องสมมติปรุงแต่งเข้าใจไหม มันเป็นเรื่องสมมติปรุงแต่งปรุงแต่งทั้งหลายที่อาจารย์แดงบอกว่าไม่ได้มีอยู่จริงก็ คือนี่แบงค์ร้อยใช่ไหม เนี่ยเราจะให้ค่ามันเท่าไหร่มันอยู่ นะมันอยู่ที่คนกำหนดขึ้นมาอย่างแบงค์ร้อยเนี่ยถ้าไปลอกเอาไปแลกกับ แบงค์ดอลลาร์เนี่ย นะแบงค์ดอลลาร์เนี่ย1 ดอลเนี่ย1 ดอลเนี่ย จะได้เท่าไหร่ และไปแลกญี่ปุ่นได้เท่าไหร่ ไปแลกจีนได้เท่าไหร่ แลกยุโรปได้เท่าไหร่ นั่นคือการ นะ นั่นคือการให้ค่าใครจะให้ค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา ฉะนั้นสรุปไม่ได้เลยอ่ะ คือเราคิดขึ้นมาเองเข้าใจไหมเราคิดขึ้นมาเอง นะซึ่งมันไม่เคยมีค่าเลยเข้าใจไหม เราคิดให้มันมีค่าขึ้นมาเองเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ย ขั้นแรกต้องเข้าใจว่ามันเป็นสมมุติ เพราะอะไรเพราะเราเนี่ยคิดว่ามันจริง พออาจารย์สุดกระตุกจิตกระชากใจเฮ้ยไอ้ห่าเราคิดว่ามันจริงนี่หว่า คือเราคิด ว่ามันจริงอ่ะคืออาจารย์สุดเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากเลยนะ อาจารย์แดงพอวันนั้นไปหาอาจารย์แดงครั้งแรกเลย นะ อาจารย์แดงมองหน้าปุ๊บสุดมึงทำงานก่อสร้างใช่ไหม อาจารย์สุดเลยบอกว่าผมขายของครับแต่จริงๆผมก็เป็นคนทำก่อสร้างมาก่อนแต่ผมเพิ่งจะมาขายของคือท่านรู้เลย นะท่านรู้เลย ท่านรู้ได้ไงเพราะว่า อาจารย์สุดเป็นคนที่จริงจังเราดูหน้าตาก็รู้ อาจารย์สุดเป็นคนจริงจังทำงานก่อสร้างต้องจริงจังต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่เป๊ะเนี่ยเละตุ้มเป๊ะนะบอกให้ นะ เพื่อนๆนี่บอกโอ้โหมึงจริงจังกับชีวิตมากเกินไปหรือเปล่านี่อะไรประมาณแบบนี้นะเฮ้ยไม่จริงไม่ได้หรอกมันต้องจริงอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่ก็อย่าไปสรุปว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ การที่เราเข้าใจว่าสมมุติเป็นแค่แบบ เพิ่งจะก้าวขานะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับคุณทำใบ พาสปอร์ตอยู่นะถ้าคุณเข้าใจภาษาเข้าใจเลยว่ามันเป็นสมมุติปรุงแต่งนะ มันเป็นสมมุติปรุงแต่งนะเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณกำลังทำวีซ่าเพื่อที่จะขึ้นเรือ นะยังไม่ได้ถึงขึ้นเรือนะ ยังไม่ได้ถึงขึ้นเรือนะ เพราะอะไรถ้าคุณเข้าใจว่ามันเป็นสมมติ นะ คุณก็จะบอกว่านี่คือนะของจริงนี่ของปลอมทันทีเลย นี่ทันทีเลย มองเห็นเนี่ย นี่อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็ สมมติบอกว่าคือ อะไรปัจแจ เห็นไหม คุณเชื่อและสรุปไปแล้ว คุณเชื่อและสรุปไปแล้วนะแล้วคุณเชื่อว่าสมมติมีอยู่จริง ทำไมเพราะคุณเอาภาษาไปสมมติไปสวมทับไปรองรับมัน เมื่อเข้าถึงธรรมแท้จะไม่มีภาษาไปรองรับมันไม่มีภาษาไม่มีชื่อเรียก นะถ้าใครเข้าถึง ไม่มีภาษาไม่มีชื่อเรียกแล้วแล้วก็ นั่นแหละ มันจะประจักษ์แจ้งในใจของคุณเองรู้หนึ่งรู้เดียวรู้หมด รู้หนึ่งรู้เดียวรู้หมดสมัยนั้นน่ะอาจารย์สุด จับคอร์ดกีตาร์อยู่ แล้วไปจับอีกคอร์ดหนึ่งซึ่งไม่รู้มันผุดขึ้นมาเอง นะมันผุดขึ้นมาเองฉะนั้นการฟัง นะ การฟังเพื่อให้บรรลุธรรม นะ ห้ามอเสวนาห้ามเอาสิ่งที่พระอรหันต์เอาไปคุย ห้ามโดยเด็ดขาดแล้วห้ามเอาไปคุยต่อห้ามเอาไปสอนต่อโดยเด็ดขาดไม่งั้นจะช้ามาก มันจะช้ามากมากเลย นะมันจะช้ามากมาก นะ ถ้าคุณ ยังเอาไปพูดไปคุยไปนี่ไปนั่นน่ะ ไม่มีทางชาติเนี้ยบอกเลย เข้าถึงธรรมแท้ไม่ได้ก็ธรรมแท้มันไม่มีชื่อเรียกไม่มีภาษาสมมุติไปรองรับมันไม่มีภาษาไปรองรับอะไรใดๆทั้งสิ้น นะ นี่คือสิ่งรู้ของจิต จบเลย นี่คือสิ่งรู้ของจิต เราแค่รู้ นี่คือจิตนี่คือสิ่งรู้ของจิตจบ แต่ไม่ใช่ว่ามึงฟังกูแล้วอ้อไม่ใช่ มันต้องเกิดขึ้นเอง มันต้องเกิดขึ้นเอง มันต้องเกิดขึ้นเองไม่ใช่คิดเอาเองเกิดขึ้นเองในสถานการณ์ การใช้ชีวิตนี่แหละนะการใช้ชีวิตของพวกเราคือการปฏิบัติธรรม การตั้งแต่เราตื่นนอนยนยันเข้านอนนั่นแหละก็คือการปฏิบัติธรรมแม้กระทั่งนอนหลับก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน นะ อาจารย์สุดบรรลุธรรมนะ บรรลุธรรมในขณะที่นอนหลับด้วยซ้ำไป <laughs> นะนอนหลับด้วยซ้ำไปนะเอาหูฟังเนี่ย ของให้ท่านอาจารย์แดงฟังท่านของท่านอาจารย์แดงเนี่ย นะ สมาธิมันเต็มเปี่ยมเพราะว่ามันง่วงจัดมันง่วงจัดสมาธิมันเต็มเปี่ยมนะสมาธิมันเต็มจิตมันมั่นคง ปุ๊บทีเดียวเลยนะทีเดียวเลย นะ ทีเดียวเลย นะ ฉะนั้นแล้วอ่ะจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ จะช้าหรือเร็วมันอยู่ที่เรา นะมันอยู่ที่เราอาจารย์สุดชี้ให้เห็นแล้วว่าห้ามอาเสวนาธรรมโดยเด็ดขาดมันเหมือนกับเติมยาพิษนะ มันเหมือนกับเติมยาพิษนะให้กับจิต นะ มันเหมือนกับ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำอะแทนที่จะถึงก็ช้า นะเหมือนเราเดินทางเนี่ย เหมือนเราเดินทางไปก็ไปคุยกับคนนั้นคุยกับสิ่งนี้เห็นสิ่งนั้นแล้วคุยกันเพ้อเจ้อเดี๋ยวเราไปไหนไม่เป็นเอาไปมาหลงทาง นะเอาไปมาหลงทาง นั่นแหละถึงอาจารย์สุดถึงบอกว่าจิตไม่นิ่งนะจิตไม่นิ่ง นะ ถ้าเข้าใจว่าธรรมชาติไม่มีภาษาไม่มีชื่อเรียกแล้วจบ นะรู้หนึ่งรู้เดียวรู้หมดเลยมันจะล้มกระดานไปหมดเลย นะสิ่งที่คุณเคยเข้าใจมันจะล้มไปหมดเลยเหมือนกับเราไม่เคยเข้าใจอะไรเลย เหมือนเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลยอะไรประมาณแบบนั้น โอ้โหตอนนั้นอยู่สบายเลย ก็อยู่สบายเลย นะ ชิวๆเลยอยู่สบายเลย ทีนี้เรื่องของเรื่องเราก็ มันเขาเรียกว่ามีหน้าที่มาชี้แนะนำทาง มีหน้าที่มาชี้แนะนำทางเนี่ย ตาพระพุทธเจ้าเนี่ย นะแล้วก็มีกากบาทเนี่ย1 2 3เนี่ย นะ เป็นผู้ที่มีเซนส์นะมีเซนส์แล้วก็มีหน้าที่นะตาพระเจ้ามีหน้าที่มาชี้แนะนำทางสัตว์โลกมันก็เลยมีเรื่องต้องมา ขึ้น YouTube มาเล่าให้พวกเราฟัง นะมาเล่าให้ลูกฟังเอาอีกแล้วกูกระโดดลงไปในน้ำอีกแล้ว นะการบรรลุธรรมนี่ง่ายนะ การบรรลุธรรมนี่การที่เราจะแบบ เราว่ายน้ำอยู่เกาะขอนไม้อยู่ไปตามลำพังเนี่ย โอ้มันง่ายกว่าที่เราจะมาแบก หลายๆคนเนี่ยแล้วเราก็ว่ายน้ำไปด้วยแล้วก็แบกไปด้วยเนี่ย โอ้ มันแบบมหัศจรรย์มากๆเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆแบบ เกือบจมน้ำตายว่างั้นเถอะ นะในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่อาจารย์สุดขึ้น YouTube นี่เกือบจมน้ำตายดีที่รอดขึ้นมาบนบกได้ โอ้ นะฉะนั้น เข้าไว้เฉพาะบุคคลที่มีหน้าที่ในการชี้แนะทางสัตว์โลก ผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆรู้แจ้งเห็นจริงๆมีหน้าที่จริงๆนะแข็งแกร่งจริงๆนะเสร็จแล้ว <coughs> นะผู้ที่มาสอนคนมันจะขึ้นไปอีก นะผู้ที่มาสอนคนได้มันจะขึ้นไปอีกนะ เข้าใจว่าตัวเองอะคิดว่ามี แล้วเกิดอาการชอบไม่ชอบไปตามภาษาสมมติเห็นเป็นแบงค์ร้อยกับเงินเหรียญจะเอาอะไร นะคิดว่ามีนะแล้วเกิดอาการชอบไม่ชอบไปตามภาษาสมมติ จะเอาอะไร กูว่าชอบตัวนี้ อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ให้เลือก นะ ถัดขึ้นมาอีกก็คือ จิตหรืออาการยังไม่ตายจิตหรืออาการยังไม่ตายก็คือการเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชานี่แหละเรารู้ตัวไหมนะ ว่าปวดอยู่เจ็บปวดคันมึนชาอยู่นะลึกๆเข้าไปจะคือหายใจอยู่ไหม นะสภาวะที่มันจะทำให้เรา นะ รู้เห็นอาการยังไม่ตายหรือความรู้สึกได้ก็คือการกระตุกจิตกระชากใจก็คือตบหน้าแรงๆทีหนึ่งหรือว่าตกใจงูอะไรประมาณนี้อยู่ดีๆมีเสียงอยู่ดีๆมีเสียงปืนดังปั้งอะไรเงี้ยคือเราตกใจงั้นอ่ะ นะแต่อยู่ธรรมดานี่มึงไม่รู้หรอกว่ามึงยังไม่ตาย เข้าใจไหม แล้วเห็นขบวนการตั้งแต่มึงยังไม่ตาย จนถึงว่ามึงจะเอาภาษาสมมติไปสวมทับมันนั่นคือขบวนการของ ความรู้สึกนึกคิด รู้ตัวรู้ตนรู้แจ้งเห็นจริงนะทั้งหมดนะ1 2 3ไปเลย นะรู้สึกแล้วก็คิด รู้สึกแล้วก็คิด ไปตามภาษาสมมุติ โอ้ใครๆมาเห็นอย่างนี้ได้ก็ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะนี่ก็มาชี้ให้พวกเราได้รู้ได้เห็นนะ ชี้ให้พวกเราได้รู้ได้เห็นนะ ไปพังๆก่อนไปพังๆก่อนนะไปพังๆก่อนถ้าใครเข้าใจว่าธรรมชาติไม่มีภาษาไม่มีชื่อเรียกนะแล้วเกิดขึ้นเองนะเกิดขึ้นเองเป็นเองกับตัวเองมันจะมหัศจรรย์มากๆเลย นะ มันจะมหัศจรรย์มากๆเลย ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีชื่อเรียก นะ ครับนะ มันจะปล่อยวางของมันเองอ่ะ มันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นของมันเองอะไรประมาณนี้ นี่เป็นภาษา เพื่อให้เกิดความเข้าใจแต่ว่า มันไม่ได้ปล่อยเหมือนปล่อยอย่างเนี้ย มันเป็นเรื่องของความเข้าใจอ่ะ มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ เช่นเรามองไปดูเห็นขี้หมาเห็นอะไรก้อนเหลืองๆอ่ะเราก็นึกว่าเป็นทอง เราเดินเข้าไปอ้อเป็นขี้หมาก็จบข่าวเข้าใจแล้วมันเป็นขี้หมาจบ แค่นี้เอง มันไม่ต้องไปถือขึ้นมาหรือวางลงไปเข้าใจไหมมันไม่ต้องถือหรือวางลงไป นะ ที่เราทุกข์ใจเพราะเกิดจาก ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเราคิดว่ามันมีไงเรื่อง เข้าใจความคิดไหม เราคิดว่ามันมี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความคิดอาจารย์สุดชี้ให้เห็นแล้วว่าความคิดเปรียบเสมือนเงาจิตเปรียบเสมือนอาการยังไม่ตายหรือรูปร่างเรานี่แหละแล้วความคิดเปรียบเสมือนเงาติดตามตัวเราไปจนถึงวันตาย จนถึงวันตายฉะนั้น จะบรรลุธรรมได้ต้องทำความเข้าใจส่วนเวลาก็ เฝ้าแต่ฟัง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 นะแล้วห้ามมาไปเสวนากับใครใดๆทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่รู้มันพูดไม่ได้ ในระหว่างเดินทางเนี่ย นะไม่งั้นคุณจะ ไปไหน ไม่ถึงที่กับเขานะคุณจะมัวเล่นอยู่นั่นแหละ นะมัวเล่นอยู่นั่นแหละ มัวลงเล่นอยู่นั่นแหละ นะมัวแวะตรงนั้นแวะตรงนี้เอาไปมาเพื่อนไปถึงที่แล้ว นะพอไปถึงที่แล้วจะไม่มีภาษามารองรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละธรรมแท้ ไม่มีคำสอนไม่มีชื่อเรียกเอวังด้วยประการชนิดแหละเจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม